สวัสดีท่านผู้ชม โอ้ ยายศรีก็กำลังกินข้าวอยู่ ได้หยังกินเนาะยายศรีนี่ เออ กินข้าวกับแมวอยู่ เออ กินข้าวกับแมวบ่
แมว แมวก็จะ
เออ แกงเห็ดกระด้างใส่ปลาดุก เออ แกงเห็ดกระด้างใส่ปลาดุก อันนี้ก็จะเป็นหม่องกินข้าวแล้วก็หม่องนอน
หม่องนอนก็นี่ กินข้าวก็นี่
หม่องนอนก็อยู่นี่ หม่องกินข้าวก็อยู่นี่ เออ เอา ส่วนป๊อปก็ไปหาน้ำดื่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เออ ไปหาน้ำ เนี่ยทุกท่าน เนื่องจากน้ำอยู่นี่มันเค็มเนาะ กินบ่ได้ก็เลยต้องไปหาซื้อเอาพี่น้องเอ้ย จะซื้อน้ำแพ็คมาก็บ่ไหวแม่นบ่
บ่ไหวแล้วน้ำแพ็ค
ซื้อน้ำแพ็คมากินมันก็ไม่ไหว เพราะว่ามันแพ็คหนึ่งมันก็ 25-30 บาทเนาะ แบบถูกๆ เนาะ
กินได้จักมื้อ
ซื้อน้ำแพ็คไป 100 กินได้ไม่กี่วันหมดแล้ว เสียค่าน้ำนี่แพงเติบอยู่เลย เออ เอา เข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย ผมห่อน้ำมาจากบ้านนะพี่น้องเอ้ย ผมก็กินไม่ได้เหมือนกัน ต้องห่อมาจากบ้านนะ เอา ยายศรีก็กินข้าวกับแมวของท่าน โอ้ เพิ่นรื้อตรงนี้แล้วโล่งดีนะทุกท่าน โล่งดี <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นครัวแล้วก็เป็นห้องน้ำเนาะ ก็สะดวกได้บัดนี้ เออ สะดวกในการใช้ชีวิต อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลุยงานนะทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นสั้นๆ ไว้ก่อนนะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ